สวัสดีค่ะ พบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปที่สวนมะกรูดมะนาวในเบลเยียมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไปซื้อผักนะคะ เพราะว่าปลายฟ้าจะไปวัดแล้วก็จะมาซื้อผักนะคะต่างๆเลย ไปถวายพระทำบุญที่วัดนะคะ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีการบวชนะคะ เราจะต้องใช้ผักเยอะมาก ก็เลยมาที่สวนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสวนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ และนี่เป็นซอยทางเข้าสวนนะคะ จะเป็นซอยนี้นะคะ Lieseveld Straat พอเข้ามาในซอยแล้วนะคะ ใน GPS นะคะ ก็จะงงนิดนึง เพราะว่าเขาจะบอกถึงแค่ถนนเส้นนี้ สังเกตดีๆนะคะ พอขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นบ้านหลังคาสีเทานี้นะคะ แล้วก็จะเห็นธงชาติเห็นไหมคะ จะมีต้นมะกรูดตั้งอยู่หน้าทางเข้าเลยทีเดียว แล้วก็สวนจะอยู่ลึกเข้าไปนะคะ ถ้าไม่สังเกตก็จะเห็นยากเหมือนกัน เพราะว่าด้านหน้าจะมีบ้านคนอื่นอยู่นะคะ เราก็เลี้ยวเข้ามาด้านในเลยค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะ สวนมะกรูดมะนาวในเบลเยียม มาได้ที่ร่มพอดีเลย วันนี้เรามาในวันที่อากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ข้างในสวนสงสัยจะร้อนน่าดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ฮัลโหล เจ้าของสวนอยู่ไหนคะ ได้ยินเสียงแว่วๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> กำลังลุยกันอยู่เลย <laughs> โอ้ อากาศดีมากเลย <laughs> โอ้ย พริก อันนี้พริกอะไรคะนี่ พริกขี้หนูบ่ ดกมาก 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 โอ้ ชะอม ชะอม อ๋อตะไคร้สวยมาก โว้ผักบุ้ง งาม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  โอ้ยท่านผู้ชมคะ ให้ทายนะคะ ให้ทายว่านี่คืออะไรนะคะ อันนี้คือที่ไล่แมลงนะคะ เพราะว่า จะมีเสียงนะคะ จะมีเสียงกือเสียงเหมือนผึ้งนะคะ แล้วก็สามารถไล่แมลงได้ แต่ว่าอันนี้เราติดไม่เยอะนะคะ <laughs> ต้องติดให้เต็มสวนใช่ไหมคะ ถึงจะไล่ได้ใช่ไหม ดูมะละกอ คราวที่แล้วมายังไม่ใหญ่เท่านี้เลย
เห็นไหม มันจะเป็นขนาดนี้ค่ะ
อุ้ยท่านชมดู
มันดูดอก
ดอกออกแล้วเอาทำไมต้นมันเตี้ย
ก็เราคัดสายพันธุ์เราคัดสายพันธุ์
ต่อยอดเหรอ โอ
แล้วก็
้ ยดูท่านผู้ชม
คัดสายพันธุ์ด้วย
ความสูงเท่าเอวอะออกดอกแล้วค่ะ เลิศเลิศเลิศนี่ถ้าดอกยาวก็เป็น
ตัวเมีย
สายยาว
เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกมันก็ยาวด้วย
ใช่ตัว
เป็นมะละกอที่เอาไว้ตำส้มโดยเฉพาะหรือว่าไง
ใช่อันนี้สายพันธุ์ส้มตำ
โอ้สายพันธุ์ส้มตำโดยเฉพาะ
แต่ว่า
ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะ เพราะว่าหลังคาเขาเปิดรับลมด้วยเนาะ ดูน่ะ
บางวันร้อนเยอะนะ
เหรอ
เดี๋ยวจะขุดมันให้ดู
ว้ายเดี๋ยวไปดูมันแก้วกันท่านผู้ชม
ไม่รู้หัวตรงไหนจะเริ่ม
ดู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  โอ้ยเพลินเนาะ
มันได้ลุ้น
<laughs> โอ้ยรู้จะปลูกได้กินเนาะ
นี่ไง
นี่
เป็นอะไรที่ชอบ
โอ้ยเลิศเลิศเลิศมันแก้วมันแก้ว
ว้ายหัวใหญ่
ว้าย
<laughs>
โอ้ยใหญ่มาก โอ
หัวใหญ่หัว้ใหญ่
ยนี่ขอซื้อไปถวายพระได้ไหมเนี่ย
เอาอีกเอาอีก ได้ได้ได้เราจะถวาย
สุดยอดเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะถวายไปให้
โอ้ยใหญ่มาก
ทางพระ
ทู โอ้ยเลิศ โอ้
นี่อีกหัวหนึ่ง
นี่ใช้เวลากี่เดือนคะเนี่ย
ปลูกตั้งแต่เดือนกุมภา
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา5
ดูหัว
เดือน
5 เดือน
5 เดือนโอ
ประมาณนี้
้ 5 เดือนโอ้โห5 เดือนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ บ้านเราก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ไหมอะใช่ไหม
มันเป็นกับการกับดินกับปุ๋ยหรือเปล่า
มันเป็นอากาศที่นี่ด้วยเปล่า
คิดว่านะ
ป๊าด
เห็นไหมมีดอกด้วย
โอ้นี่ครั้งแรกในชีวิต <laughs> เห็นดอกมันแก้วเคยเห็นแต่เป็นหัวแล้วที่เขาขายตามตลาดเนาะจริงๆต้นก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนี่แหละว่าต้นมันแก้วมันเป็นอย่างนี้
ปีที่แล้วก็เพิ่งลงเนาะ
เคยแต่กินสำเร็จรูปเลยนี่ถ้าไม่ได้มาอยู่เมืองนอกนี่ไม่ได้เห็นต้นมันแก้ว <laughs>
โอ้
โอ้ย งามมาก
ฮะ
มันแก้ว
สุดยอด
สุดยอดเลย สุดยอดเลย ไฮไลท์วันนี้เลยท่านผู้ชม มันแก้ว
แก้วมันแก้ว
ดู นี่คือไม้ดอกไม้ประดับนะคะ <laughs> ไม่ใช่พืชผักนะ นี่คือไม้ดอกไม้ประดับ <laughs> เขาปลูกประดับกันทีเดียวเลยค่ะ โอ้ อันนี้ท่อน้ำมั้งนี่ ท่อน้ำใช่ไหมคะนี่ มันเป็นสปริงเกอร์เหรอหรือว่าไง อ๋อ ถึงเวลาเราก็ปล่อยให้น้ำ
ก็ปล่อยให้น้ำมัน
เปิดเป็นเวลาไหมคะเนี่ย
แต่ว่ามะเขือนี่จะให้น้ำใต้ดินแต่ว่าอันนี้ก็จะให้น้ำข้างบน
อ๋อ โอ้ ทันสมัยมากเลยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ย เรากว่าต้นเดียวกว่าจะปลูกได้น่ะ ดูเขาสิ ดูเขาสิ ป๊าด เรามาเจอวันลดราคาท่านผู้ชมต้นนี้ ขายครึ่งราคา 6 ยูโร มาด่วนเลยค่ะ <laughs> เกือบหมดแล้ว มะระค่ะ ยอดกำลังงามเลยท่านผู้ชม นี่ค่ะ กำลังออกลูกออกผลแล้วค่ะ โอ้ยยอดสวยมาก สวยจริงๆ ดูตรงนี้ท่านผู้ชม ดู
แล้วฝนมันไม่ตกมันแก
ใหญ่มาก ดูท่านผู้ชม โอ้ย ห่อข้าวน้ำพริกมาจบข่าวเลยนะนี่ สวยมาก
โอ้ตายหาแล้วไม่เห็นดูดิสามลูกเลยมันซ่อนอยู่ข้างในเดี๋ยวนะแก่แล้ว
ไหนไหนไหน ปาด
ซ่อนอยู่สี่ลูกสี่ลูกอยู่ข้างใน
โอ้ ย โอ้ย ปาด
มันหลบ
ใหญ่มาก
นี่มันหลบอยู่
ลูกแบบไหน
ขนาดนี้ตอนนี้
นี่แบบไหนถึงเขาดูยังไงคะถึงจะอร่อย
ก็มันต้องใสๆ
อ๋อ ถ้าสีใสนี่คือมันจะไม่ขมมากหรือไง
มันจะไม่ค่อยขมแล้วมันจะกรอบนี่ลูกขนาดนี้จะพอดีเลยสวยมากอันนี้คือได้
อ๋อแกงเนาะ ต้มจืดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ กินกับ
อ๋อ
กุ้งแช่น้ำปลากินสดขนมจีน
อ๋อ ถ้าวิธีเลือกคือต้องลูกใสๆ
ใช่ลูกใสๆไม่แก่ค่ะถ้าลูกอันนี้จะเป็นลูกแก่ถ้ามันแบบว่า
ไม่มันไม่ได้แก่ใช่ไหม อ๋อ
อันนี้สุดๆแล้วเห็นไหม
อันนี้คือแก่ อันนี้คือมันออกเหลืองๆหรือไงคะ
อันนี้ลูกนี้แก่ ข้างในก็คือจะแก่
เอามันแตกต่างกันไง มันคล้ายๆลูกนี้วะ
ค่ะสองลูกนี้มันจะแก่แล้ว
อ๋อ แต่ว่ามันจะอร่อยใช่ไหม
เห็นไหม มันก็จะกรอบอร่อยนี่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะให้ซื้อไปเก็บไปอะไรก็เอาลูกขนาดนี้จะพอดี
อืม
แต่ลูกนี้ค่อนข้างแก่
ใหญ่มากใช่ไหม
อ่าฮะ ถ้าลูกนี้ก็จะเป็นลูกอ่อนเห็นไหม
นี่อ่อนไป
เห็นไหมตาจะยังไม่ขึ้นเลย
อันนี้ยังไม่ work ใช่ไหม
ใช่มันจะออกเหนียวๆนิดๆแล้วมันได้กินน้อยมันได้กินน้อยนี่
อ๋อ นึกว่าแบบถ้าลูกอ่อนๆมันจะจิ้มอร่อย อ๋อ
อันนี้มันจะเนื้อเยอะพวกนี้นะเนื้อมะระจะเยอะ
อืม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  มะระนะคะ ต้องเอาลูกประมาณไหน
ก็
แล้วแต่
อืม
ค่ะว้าว โอ้ยสดสดสดจากสวน เป็นยังไงบ้างคะมะระนี่ ประโยชน์ของมะระมีอะไรบ้าง
มีสารพัดเลย
เหรอ
บางคนเขาก็บอกว่าต้านโรคเอดส์บางคนก็บอกว่าต้านมะเร็งต้านโรคเบาหวานไขมัน
โอ้
ได้หมดเลย
นี่มั้งที่เขาเรียกหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะ <laughs>
ใช่เขาก็ใช้เม็ดใช้อะไรไปทำยา
ดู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 
แต่ของเราต้านความหิว
งาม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  จานก็มี
เราหิวข้าว
<laughs> นี่นั่งเล่นใต้ต้นมะระ นี่ค่ะ เพลินทีเดียวเพลินทีเดียว เพลินเลย โอ้ยดกมาก ดกมากค่ะท่านผู้ชม โอ้ย เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย มะระตัวแม่นะคะเดี๋ยวเราดูยังไงคะกิ่งแม่
อันนี้เห็นไหมเป็นกิ่งเล็กๆกิ่งแยกออกมาข้างๆ
นี่ อ๋อ
อันนี้ก็จะไม่ค่อยติดลูกเราสามารถตัดทิ้งได้
นี่เราต้องมีวิธีตัดด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะตัดมั่วๆไม่ได้นะคะ
ใช่เห็นไหม ค่ะ ใช่อันนี้ตัดเวลา
อันนี้เป็นกิ่งแม่ใช่ไหมนี่
ใช่ถ้าเราตัดตรงนี้ปุ๊บลูกก็จะไม่ค่อยดกละ
นี่ดูท่านผู้ชม อ๋อ
ก็จะหยุดเลย
เหมือนไปตัดกำลังเขาเนาะ
ใช่อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นกิ่งลูกมันก็ตัดได้
นี่ค่ะ นี่กิ่งแม่ท่านผู้ชม
เห็นไหมนี่มันจะใหญ่ออกมา
กิ่งเขาจะใหญ่แล้วมันจะมีก้านสาขาออกนะคะไอ
อ่า ใช่จะมีลูกติดตลอด
อ๋อแบบนี้จะเป็นกิ่งฝอยๆอย่างนี้ตัดได้นะคะ ต้องดูดีๆนะคะ อย่าไปตัดกิ่งแม่นะคะ มะระตัวแม่
ไม่ได้กินลูกเลย
มะระตัวแม่ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินลูกนะคะ
ไม่ได้กินลูกเลย
<laughs> นี่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแม้แต่การตัดยอดมะระก็ต้องมีวิธีของเขานะคะ ได้อัด นี่คือกำแพงมะระท่านผู้ชม โอ้ยบอกได้คำเดียวสะอ้อน <laughs>
เก็บยากนะมะระเล็กเนี่ย
เหรอ อุ้ยนี่ทั้งหมดนี่ที่เห็นคือเป็นมะระขี้นกนะคะท่านผู้ชม
พี่นกพี่นกพี่นก
สวยงามนะคะ คุณพ่อของน้องรุ้งนะคะ
จ้า
ผู้ผลิตลูกมีคุณภาพ คุณพ่ออยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดอุดรครับ
จังหวัดอุดรใช่ใช่ใช่เนาะไม่น่าถามเนาะ
อ่า เป็นหน้าทาง <laughs> อยู่อุดรเนอะไอ้นี่อยู่อุดร
แล้วอยู่ที่เมืองไทยนี่ทำด้วยไหมคะ
อยู่ที่เมืองไทยก็ทำแต่นา
โอ้ทำแต่นาแต่ไม่ได้ทำผักแบบนี้
เองเออ ไม่ได้ทำผัก
อันนี้คือลุงเขาทำของเขาเองใช่ไหมคะ
ลุงเขาทำเอง
โหยสุดยอดเลยเนาะ
จ้า
โอ
ลูกก็ทำเองเขาเนี่ย
้ยขอบคุณคุณพ่อมากเลยที่ ผลิตลูกสาวดีๆ <laughs> มาให้ คนเบลเยียมได้กินผัก
อืม
ดีใจไหมพ่อมาอยู่ด้วยเนี่ย
ก็ดีใจ
อบอุ่นเลย
มาถึงวันแรกไข้ขึ้นเลย
อ้าว <laughs> ปรับตัวด้วยเนาะพูดถึงอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเบลเยียมนะคะ
อากาศ อันนี้จะติดใส่กล่องใช่ไหมเพราะว่า
นี่ ผักของเรานะคะ สวยงามมาก
อ๋อมันใส่อันนั้นพับข้างหน้าข้างหลัง
ป๊าด งามมาก โอ้สดสดสดจากสวนค่ะ สวยจริงๆ
โอ้ยมันกรอบหลาย
ไม่มีสารพิษนะคะแมลงกินรับประกันนะคะ
ใช่ เออรับประกันไม่มีสารพิษเลย
นี่โอ้ยด
มีแต่แมงูเท่านั้นแหละ
<laughs> โอเคปลอดภัยค่ะ
อ้าวเราก็ไปล้างเอาเนาะกินผักก็ล้าง
โอ้ยเพราะเดี๋ยวนี้หายากนะเนี่ยผักที่ไม่มีสารพิษเนี่ย
เออ เออ
เขาไม่รับประกันนะเนี่ย พูดถึงเห็นสวยๆนี่อย่าไปกิน <laughs> เจ้าของสวนใจบุญนะคะ ถวายนะคะ ดอกลีลาวดีนะคะ ขอให้สวยรวยฉลาดสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ชอบดอกลีลาวดีเลยถวายดอกลีลาวดี
เฮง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 สาธุสาธุค่ะ สวยมากเลยเฮ้ยแตงโมก็มีท่านผู้ชม พันธุ์ สายน้ำผึ้งใช่ไหม
จ้ะ
สายน้ำผึ้งคือสีเหลืองเหรอคะ
มันจะเป็นลูกสีเหลือง
โอ้ โอ้ย อัศจรรย์ เหลืองหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะกันเหลืองกันเหลือง ยังไงนะไปดูมันได้หลายลูกนะ
เยอะเลยนะเนี่ย
ขนาดว่าจะปลูกเล่นๆปีหน้าสงสัยทำธุรกิจอย่างอื่นแล้ว
<laughs> ปีหน้าปลูกแตงโมขายดีไหมเนี่ย <laughs> เขาจะดังยังไงเนี่ย
แตงโมน้ำผึ้งว่าคิดว่า
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อันนี้คือโอเคแล้วใช่ไหมคะ
คิดว่า
คิดว่า <laughs> มือใหม่ใช่ไหม
มือใหม่หัด
<laughs> แม่ค้าแตงโมมือใหม่นะ <laughs> แน่นอนแน่นอนหวานแน่นอนลูกนี้
มือใหม่หัดปลูก แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ค่ะ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะ ที่สวนมะกรูดมะนาวในเบลเยียมนะคะ เจ้าของคนสวย
ไม่สวย
ใจบุญ <laughs> วันนี้แถมผักเยอะแยะเลย
ตากแดด ตากแดดเกิน
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
จ้าสาธุ
แล้วก็ ได้ร่วมบุญ ถวายดอก
ดอกลีลาวดีแล้วก็ผัก
ลีลาวดีแล้วก็ต้นมะเขือ แล้วก็ผักอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ลดราคาให้อีกแบบเยอะแยะมากมายเลย สุดยอดมากเลย
ก็เวลาถวายพระชอบทำบุญชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วก็ขอให้ได้บุญเยอะๆนะคะ
จ้า ชอบอยู่แล้ว สาธุ
เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยเนาะ
จ้า
ค่ะเพราะบุญนี้จะเป็นบุญใหญ่มากๆเพราะว่า
เดี๋ยวจะฝากอย่างหนึ่ง
ค่ะ
วันที่28
วันที่28 ฝากได้เลยค่ะ
วันเข้าพรรษาใครสนใจอยากจะมาร่วมบุญหรือว่า
ค่ะ
คือเราจะมีการทำโรงทาน
นิมนต์พระมาไหมคะ
ก็จะนิมนต์พระมาอยู่
โอ้สาธุค่ะ สาธุสาธุ
ก็ว่าใครอยากจะทำโรงทานด้วยอะไรด้วยก็มาได้นะคะขอเชิญที่สวนมะกรูดมะนาวจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะ ที่สวนเลยใช่ไหมคะ
จ้าที่สวนเลย
เวลากี่โมงคะ
ลุงจะเริ่มทำตั้งแต่ตอนเช้าค่ะตั้งแต่ประมาณ 10 โมงแต่ว่าจะมีการจับฉลากด้วย
เช้าเลย เช้าวันที่ 28 อ๋อ แล้วก็มีถวายเพลมีอะไรด้วยที่นี่ใช่ไหมคะเรื่อง
ก็ค่ะถวายเพล
โอ้ สาธุ ก็
จะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาได้เลย
จับฉลากต้นไม้จับฉลากต้นไม้พวกต้น
จับฉลากต้นไม้ฟรี
ใช่มีการทำอะไรนะเอาผักพวกผักพวกอะไรลงทานผักปุ๋ย
อุ้ยสุดยอด อยากมา ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ต้นไม้อย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนชอบปลูกเนาะ
โอ้ย โอเค
โอเคขอเชิญนะคะ
โอเค มาได้เลยนะคะ
จ้าสวัสดี
ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามนะคะ
จ้า
พบกันใหม่คลิปหน้า
จ้า
เดี๋ยวเรามาอีกเรื่อยๆแหละ แหมมาทีไรก็เพลินทุกทีเลยไม่อยากกลับเลยท่านผู้ชม
จ้า <laughs>
ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบา
จ้าสวัสดีค่ะ
ย ค่ะและในวันนี้ปลายฟ้าก็ได้ผักมากมายนะคะ ไปร่วมบุญที่วัด และขออนุโมทนาบุญกับน้องรุ้งคนสวย แล้วก็ใจบุญมากๆนะคะ ได้ร่วมบุญผัก ต่างๆไปด้วยนะคะ ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถม และก็ได้ถวายต้นลีลาวดีและต้นมะเขือไปให้กับทางวัดด้วยนะคะ ขอให้สวยรวยแข็งแรงกิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณค่ะ ชื่นชมมากเนาะพี่เนาะ ดูอะ
ต้นใหญ่มากด้วย 12 ออย
ดก
แต่คนที่นั่นเขาก็ปลูกดกนะ
เอง
ดกมากดกมาก
อีกคนหนึ่งอ่ะ
แถมลดครึ่ง
ดกมากส่วน
เขาลงใน
ราคาเหลือ
พี่ทิพย์ก็
เฟซเยอะ
6 ออย
ทิปอะไรเนี่ย
โหอยากเอากลับไปฝากป่าดำสัก
อันนี้ก็เอาเยอะ
หนึ่งรถบัสจังเลย